กับพ่อ ที่พ่อเก็บเวทีเนี่ยแต่ผมกลับช้ามากวันนั้นนะ เพราะผมนั่งคุยกับพี่ๆที่เป็นลิเกที่เขามาหาอยู่ นั่งคุยอยู่ประมาณตีสามตีสามกว่าแล้วอะ แต่ พี่หมูกับพี่เจ้าของเพจตามติดวงดังอะ กับพี่หมูเจ้าของเพจสตาร์วาไรตี้อะ เขาเพิ่งเดินกลับบ้านอะแล้วเราก็เลยแบบเฮ้ยทำไมเขากลับช้าจังเลยวะ ทำไมเขาช้าจังเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันดึกมากแล้วนะเราก็เลยยื่นเงินให้เขาบอกว่าพี่ครับพรุ่งนี้ชัยนาทพี่ไปไหมพี่บอกว่าพี่ไปแล้วผมช่วยในค่าน้ำมันพี่2 คนนะ1,000อะไรเงี้ย นั่นคือผมเห็นความดีแล้วก็ความตั้งใจความใส่ใจของเขาที่ทำให้ผมคอยส่งข่าวลงข่าวให้ผม หรือว่าเขาจะทำเพราะอะไรไม่รู้ก็คือแต่เขาก็ทำให้มีผลดีต่อตัวผมผมก็ยัง ตอบแทนเขา นิดๆหน่อยๆก็เป็นกำลังใจให้กัน ผมก็ยังเป็นกำลังใจให้กับพวกพี่หมูแล้วก็คุณพี่ตามติดวงดังนะครับ ผมก็ เนี่ยก็ผมถึงบอกไงว่าเช่น FC เช่นเดียวกัน ถ้ารักผมก็ทำเพื่อผมแล้วก็ ทำให้ผมสบายใจอ่ะเดี๋ยวผมเห็น ความสำคัญเห็นคุณค่าในตัวของคุณแล้วผมก็จะให้ความสำคัญ ง่ายๆเลย เหมือนพี่หมูอ่ะผมไม่เคยให้อะไรเขาเลยอยู่วันนั้นผมอยากให้เงินเขาไปช่วยค่าน้ำมันเขาบ้างอะไรเงี้ย เขาก็ดีใจ ใช่ครับหนูรักทุกคนทุกคนผมกล้าพูดเลยผมน่าจะเป็นศิลปินที่ผมตอบแชท FC แฟนคลับอยู่ตลอดเรื่อยๆผมจะเคลียร์แชท ตลอดผมเป็นคนไม่ค่อยดองแชท ผมกล้าพูดเลยในเนี้ยผมตอบแชท อย่างน้อยผมก็ต้องส่งสติกเกอร์กลับเพราะผมถือว่าผมอ่าน ผมได้เข้ามาอ่าน แบบบางคนส่งรูปมาส่งคลิปลงถึงผมอะไรเงี้ยผมก็จะตอบสติกเกอร์กดไลค์กดหัวใจกลับไปอะไรเงี้ย ถูกไหม ใครเคยได้รับสติกเกอร์หัวใจจากผมกลับไปบ้างอะเวลาแบบส่งแชทมาหรืออะไรมา ใครเคยได้บ้างอะ เนี่ยพี่นุหนูดีได้รับอ่ะ พี่อ้อยได้รับ เลิฟไลท์ได้รับ ใช่ครับ พลอยได้เคยได้รับ ยังไม่ได้รับ คือถ้ายังไม่ได้รับอะคือแสดงว่ามันอยู่ในที่แบบไม่ได้ขึ้นมาในแชทอะ ได้รับครับส่วนมากอะผมกล้าพูด 70% อะได้รับ ใช่ครับเซลนกอีสุได้รับพี่เนทได้รับดาราได้รับได้บ่อยใช่ ใครที่ลงคลิปผมบ่อยแล้วแท็กมาผมจะเข้าไป แอนเนี่ย คิดดูอะคนเนี้ย เดี๋ยวก่อน เนี่ยคนเนี้ย คุณแอนเนี่ย เนี่ยคุณแอนเนี่ย เขาไม่เคยทักแชทมาคุยกับผมเลย ผมจะบอกให้ว่าผมจะพูด ว่าคืออะไรคนเนี้ยนะแอนเนี่ยไม่เคยทักแชทมาคุยกับผมเลยเคยเจอที่โคราชครั้งหนึ่ง ที่ผมไปเรียนของพ่อสอนหลักครับคนเนี้ย ผมจะพูดว่าผมใส่ใจแฟนคลับมากและผมรักแฟนคลับทุกคนไม่ใช่ว่าให้ผมมากผมจะรักมากไม่เกี่ยว ผมรักคนที่ทำเพื่อผมทุกคนอย่างแอนไม่เคยทักแชทมาคุยกับผมมาเจอหน้าเวทีแค่1ครั้งหรือ2ครั้งนี่แหละ แล้วผมอ่ะเป็นคนทักแชทไปหาเขาด้วย ผมทักไปเพราะว่าผมเห็นเขา ลงตารางงานของผมที่ทำแบบดีเลยอ่ะทำแบบเป็นรายวันแล้วก็มีสถานที่มีวันที่เดือนเดือนเดือน 5-6 เดือนอ่ะเขาทำให้ผมเนี่ยแอนเนี่ยไม่เชื่อเข้าไปดูใน TikTok ลอตอเขาได้เลยเขา